สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงผ่องพิศุทธิ์ คำปวง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 โรงเรียนแม่ลาน้อยดรุณสิกข์ อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ตั้งแต่หนูจำความได้ หนูเห็นภาพแม่ร่ายรำนางนกหรือกิ่งกะหร่ามาโดยตลอด แม่มักจะพาหนูไปชมการแสดงที่แม่รำด้วยเสมอ และเริ่มฝึกฝนหนูให้รำกิ่งกะหร่าตั้งแต่ยังเล็ก และทำการแสดงคู่กับแม่ทั้งในระดับท้องถิ่น อำเภอ และจังหวัด จนกระทั่งหนูรู้สึกรักและผูกพันกับการรำนางนกหรือกิ่งกะหร่า หนูคิดว่ากิ่งกะหร่ามิใช่แต่เพียงการแสดงท้องถิ่นเท่านั้น แต่เป็นเสมือนชีวิต จิตวิญญาณของหนู ของครอบครัว และท้องถิ่น เป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรม สัญลักษณ์แห่งความผูกพันระหว่างหนู ครอบครัว และท้องถิ่นอีกด้วย วัฒนธรรมงดงามเลิศล้ำค่า กิ่งกะหร่าธำรงไว้ให้ลูกหลาน ผ่องพิศุทธิ์ คำปวง ร่วมสร้างงาน ช่วยสืบสานสร้างสรรค์สุดหทัย หนูมีความสุขที่ได้สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น และจะขอเป็นพลังสำคัญในการสืบสานการรำนกกิ่งกะหร่าให้คงอยู่ และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และสัญญาว่าจะรักและหวงแหนวัฒนธรรมอันงดงามให้คงอยู่สืบไป